รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่ดูนะครับและมีคณะกรรมการอีก2ท่านนะเดี๋ยวให้คณะกรรมการบอกสื่อสักนิดว่าภายในงานวัดแห่งนี้หรือว่าสถานที่นี้กำลังสร้างอะไรนะครับสวัสดีคุณพี่ครับพี่หมวดครับพี่หมวดบรรยาย
สวัสดีครับครับ ครับ
ครับ
ผมร้อยตรีสมเจตการจันทสิงห์นะครับคือตอนนี้เราจะ
ครับ
มีพิธีการหล่อองค์พระปฐม
ครับ
หลวงปู่ดูและหลวงปู่ทวดในวันที่ 20 พฤษภาคม
ครับ
2566 นะครับในเวลา 09.39 นาฬิกานะครับ
ครับผมบุญลือเชี่ยวชาญนะครับงานของเราในวันที่
ครับผม
20 พฤษภาคม 2566 นี้ขอเชิญนะครับพี่น้องนะครับ ญาติสนิทมิตรสหายนะครับมาร่วมทำบุญนะครับเสริมสร้างบารมีไปด้วยกันนะครับ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะเอาละครับเดี๋ยวให้พี่หมวดนะฮะกับพี่นะคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งครับไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะครับขอเชิญนะครับท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับขอเชิญนะครับขอเชิญครับ
ขอเจริญพร ธรรมสวัสดีมายังญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระอาจารย์สงกรานต์จารุธรรมโม หรือพระประหลัดสงกรานต์ สถานปฏิบัติธรรมพระมหาจักรพรรดิหรือพุทธสถานสุทธาวาส หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ขอธรรมสวัสดีแล้วก็เจริญพรมายังญาติโยมทั้งหลายในวันนี้ ยามนี้ ที่เราทั้งหลายได้มาพบมาเจอกันนั้น ก็เป็นเหตุแห่งบุญทั้งหลาย ก็เลยได้ถือโอกาสนี้ ได้แจ้งข่าวงานบุญมายังลูกหลานหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ของเราทั้งหลาย ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 จะมีพิธี หล่อพระมหาจักรพรรดิองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิหน้าตัก 29 นิ้ว และหล่อหลวงปู่ทวดหน้าตัก 29 นิ้ว และหล่อหลวงปู่ดู่ หน้าตัก 29 นิ้ว โดยได้กราบอาราธนานิมนต์องค์หลวงตาม้าแห่งถ้ำเมืองนะ มาเป็นประธานในพิธีหล่อพระในวันที่ 20 พฤษภาคม ในเวลา 9:30 น.ตอนเช้าๆด้วยเหตุผลที่จะมีพิธีหล่อในวันนั้น เพื่อให้เกิดเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติและสังฆานุสติแก่เราทั้งหลาย สถานที่ที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นได้ชม ได้รับทราบในวันนี้ ซึ่ง ท่านอาจารย์ยุทธนาบดิตสวภาค ได้ถวายที่สร้างวัด ให้เกิดในพระพุทธศาสนา จำนวนอยู่5 ไร่ 8 ตารางวา แล้วก็มีโยมอีกท่านหนึ่งชื่อโยมหมูได้ถวายเพิ่มอีก1 ไร่เป็น6 ไร่ ที่จะสร้างขึ้นเป็นวัดในพุทธศาสนาต่อไป ในโอกาสข้างหน้า ในวันนี้ก็เลยได้ถือโอกาส มาแจ้งข่าวงานบุญทั้งหลาย ในส่วนที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นได้ชมได้รับทราบนั้น นี่คือสถานที่ที่เราได้เห็น วัดเพิ่งสร้างใหม่ซึ่งยังไม่มีอะไร ส่วนวัดที่ตรงนี้ สังกัดอยู่ในคณะสงฆ์ธรรมยุตตนิกายซึ่งเป็นวัดป่า เพื่อให้เป็นที่สำหรับญาติโยมทั้งหลาย ได้สักการะได้ปฏิบัติธรรมในศาสตร์ของหลวงปู่ดูศาสตร์โพธิญาณ ในวันนี้ก็เลย ได้นำพาญาติโยมทั้งหลายได้เห็นได้ชม ได้รับทราบในเรื่องของการสร้างสถานที่ตรงนี้ สืบไปในข้างหน้าก็ขอ อนุโมทนาบุญไปยังญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้น้อมไปที่หลวงปู่ดูน้อมไปที่จักรพรรดิ ไปที่รูปลักษณ์ของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้สร้างขึ้นโดยหลวงปู่ดูผ่าน ตามกำลังบารมีธรรม โดยหลวงปู่ดูผ่าน ไปยังญาติโยมทั้งหลาย เพื่อไปคุ้มครองป้องกันภัย อวยพรญาติโยมทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการทุกท่านเทิน